สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะทาง Facebook และ YouTube นะคะ วันนี้ที่สาขาตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ กับสมาชิกผู้ใช้รถ Honda City zx ค่ะ มาด้วยโรคประจำตัวของเขานะคะ นั่นก็คือเกียร์กระตุกค่ะ วันนี้นะคะจากที่ทีมช่างได้วินิจฉัยอาการเบื้องต้นแล้วนะคะสำหรับ Honda City คันนี้นะคะ จะต้องมีการตรวจเช็คในส่วนของหัวเทียนคอยไฟค่ะ หรือคอยจุดระเบิดนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการ set up ระบบวาล์วค่ะ ล้างปีกผีเสื้อ ล้างสมองเกียร์นะคะ รวมไปถึงการเติมสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ ผลิตภัณฑ์จากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งค่ะ และนี่ก็เป็นขั้นตอนของการตรวจเช็คคอยจุดระเบิดนะคะหรือว่าคอยหัวเทียนนะคะเพื่อสังเกตอาการผิดปกตินะคะ
ซิตี้แซดเอ็ก ครั้งที่สอง
จากระบบเครื่องยนต์ที่มีอาการสั่นสะดุดรอบสวิงนะคะ มีอาการเบาเครื่องยนต์แล้วเครื่องจะดับนะคะสำหรับ Honda City คันนี้นะคะ พบว่ามีคอยขาดด้วยนะคะหนึ่งต้นนะคะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
จึงทำการซ่อมบำรุงแก้ไขให้ค่ะ และนี่ก็เป็นขั้นตอนของการปรับตั้งค่า set up ระบบวาล์วใหม่นะคะ เพราะว่ารถยนต์ที่มีอายุการใช้งานนานๆนะคะ ระยะวาล์วจะเปลี่ยนไปตามการทำงานของเครื่องยนต์ค่ะทำให้ไม่มีประสิทธิภาพเหมือนตอนใหม่ๆนะคะ จึงต้องปรับตั้งค่าใหม่ให้ได้ค่าตามมาตรฐานของโรงงานนะคะ เพื่อให้รถนะคะได้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ การถอดล้างทำความสะอาดสมองเกียร์ออโต้นะคะ
กดเปลี่ยนนะฮะ
คือการแยกเกียร์เอาไฮดรอลิกวาล์วบอดี้ออกมาล้างทำความสะอาดนะคะ ปะเก็นและซีลโอริงนะคะ จะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด เพราะว่ารถที่มีอายุการใช้งานนานๆนะคะ ของเก่าอาจจะเสื่อมสภาพหรือว่าชำรุดได้ค่ะ สมองเกียร์นะคะ มีหน้าที่ในการควบคุมทางเดินของน้ำมันเกียร์ค่ะ โดยมีโซลินอยด์ควบคุม และยังเป็นตัวสั่งในการสับเกียร์นะคะ ลักษณะทางเดินน้ำมันเกียร์มีลักษณะคล้ายทางเดินเขาวงกตและยังสามารถสร้างแรงบิดให้กับเกียร์ได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การล้างทำความสะอาดสมองเกียร์นะคะ จึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าเกียร์นะคะ เป็นชิ้นส่วนภายในรถยนต์ที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยล่ะค่ะ
พีเตอร์ได้ไปลองอยู่มั้ง
หลังจากซ่อมบำรุงแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีมช่างก็ทำการปิดฝาครอบวาล์วค่ะ ซีลยางฝาวาล์วนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำการประกอบหัวเทียนคอยไฟเข้ากับระบบเครื่องยนต์นะคะ เพื่อให้ระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือการบำรุงรักษานะคะ ด้วยการเติมสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ ผลิตภัณฑ์จากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งค่ะ เติมสารเคลือบเกียร์ออโต้ค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของระบบเกียร์นะคะ แก้ปัญหาเกียร์กระตุก แก้ปัญหาเกียร์ไม่เข้าเกียร์วืด เติม วี ที วัน Super Treatment ค่ะ ช่วยยืดอายุการทำงานของเครื่องยนต์นะคะ ช่วยปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ค่ะ เติมน้ำยาล้างหัวฉีดเบนเซนค่ะ ป้องกันการเกิดสนิม ช่วยทำความสะอาดหัวฉีด ลดการอุดตันที่หัวฉีด ขจัดคราบเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ สารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ ตรวจเช็คความเรียบร้อยของระบบเครื่องยนต์นะคะ ด้วยเครื่องสแกนเนอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปทำการทดสอบภาคสนามกับท่านสมาชิกกันค่ะ
ทดสอบนะครับ Honda City zx นะครับ อาการโรคประจำตัวฮะอาการเดิมๆนะครับ กับปัญหาที่เดิมๆนะครับ บางทีเจ้าของรถเองก็อาจจะหนักใจนะครับ ตอนนี้นะครับเรานั่งอยู่บนรถ Honda City zx นะครับ ที่หลังจากที่ได้รับการดูแลจากสใหญ่ยนต์จูนนิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ กับอาการเกียร์กระตุกนั่นเอง เดี๋ยวเรามารู้จักเจ้าของรถดีกว่านะครับ วันนี้ก็ปิดหน้าปิดตานิดนึงนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ก็รถยนต์คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราถามว่าชื่ออะไรครับผม
ค่ะ ชื่อยี่ค่ะ
ครับส่งคุณยี่นะครับ คุณยี่เดินทางมาจากที่ไหนครับ
อ่าท่าตะโกค่ะ
ท่าตะโกนะครับ รู้จักใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ไงครับ
ก็ search ดูอาการของของของรถอะค่ะแล้วทีนี้ก็ไปเจอ
ครับ
YouTube
อ่า
ที่ว่าแก้อาการกระตุก
ครับ
ค่ะ ก็เลยค้นหาตำแหน่ง
ค้นหาตำแหน่งเลย
ค่ะ
มั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ ถึงตัดสินใจมาเนี่ย
ก็คือเห็น
จากการดูแลจาก YouTube
อ่าจาก จากการดู YouTube ก็ดูหลายหลายหลายเขาเรียกอะไรอะ
อ่า คลิป
หลายคลิปอยู่ใช่ค่ะ
อ่า ก็ดูมาหลายคลิป
ก็ใช่ค่ะ
เคยนำรถไปตรวจสอบมาก่อนไหม
อ่าเคยเข้าแต่อู่เล็กๆค่ะ
ครับ เขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็เช็คอ่าอะไรนะคะระบบไฟให้อย่างเดียว
ครับ
ก็คือว่าไม่มีรั่วแค่นั้นเอง
อ่า แค่นั้นเอง
แต่เขาเขาก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่เกียร์หรือไม่ก็แผ่นเบรกอะไรนะคะ
อืม แผ่นคลัตช์
แผ่นคลัตช์อ่าใช่แผ่นคลัตช์ในระบบเกียร์
แผ่นคลัตช์ในระบบเกียร์ ซี วีที
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับเกียร์ ซี วี ที จะมีแผ่นคลัตช์ไหมมีนะครับ แต่เกียร์เกียร์ ซี วี ที เนี่ยจะขับเคลื่อนโดยระบบสายพานนะครับ ต้องแตกต่างกันนะครับ เกียร์ ซี วี ที กับเกียร์เกียร์ เอ ที เอฟ นะครับ รถคันนี้มีอาการกระตุกกระชาก จริงๆแล้วรถคันนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อวานทดสอบลองขับกันแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ทางช่างแจ้งอะไรไว้บ้างครับ ว่ารถคันนี้จะดูแลอะไรบ้าง
ก็ อ่าดูแลเรื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์
ครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ค่ะ
ครับ
แล้วก็อะไรนะหนูก็จำไม่ได้
นะครับ เมื่อวานผมก็ขับทดสอบเนาะ
อ่า
อ่า ขับทดสอบก็เจอในเรื่องของระบบเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์มีอะไรบ้างครับ หัวเทียน คอยไฟ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
นะครับปีกผีเสื้อนะครับ setup วาล์วนะครับ ก็นำสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ ที่ดีที่สุดของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ เพื่อการปกป้องและการดูแลของเครื่องยนต์นะครับ เพื่อที่จะให้นะรถคันนี้เนี่ยใช้ระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์นะครับ ไปนานๆนะครับ ตอนนี้ก็ทดสอบนะครับ ผมว่านะครับผู้หญิงสวยที่ขับรถเร็วทุกคนเลยเนาะ
ค่ะ
<laughs> น่ากลัวอ่ะโอเคครับ เอากล้องไปให้ช่างภาพก่อนอ่ะตอนนี้ทดสอบความเร็วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ตอนนี้อยู่ในโหมดเกียร์
เจ็ด
เจ็ด speed นะครับ ก็ลากรอบนะครับ กดอีกทีนะครับ กดบวกจะเป็นเกียร์เจ็ด นะครับรถก็จะ change เข้ามานะครับรถคันนี้เรามีทั้งหมดเจ็ดเกียร์ นะครับ ในหมวดเจ็ด speed นะครับ การทดสอบระบบแบบนี้ถามว่าดีไหมดีครับเพราะเราจะรู้ว่าตำแหน่งเนี่ยมันเกียร์แต่ละเกียร์เนี่ยเกิดปัญหาหรือไม่นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งในเรื่องของอ่าการใช้เกียร์เจ็ด speed นะครับ เมื่อรถที่เกิดปัญหาในเรื่องของระบบเกียร์นะครับ เกียร์เจ็ด speed จะไม่ทำงาน นะครับ ถ้ามีปัญหาในระบบเกียร์ระบบสมองเกียร์ภายในระบบ อี ซี ยู กล่องนะครับ ที่สั่งระบบเกียร์นะครับ ระบบ manual นะครับ ของเกียร์ก็คือจะไม่ทำงาน นะครับ อันนี้เราทดสอบนะครับในการขับ manual นะครับ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบที่ถูกต้องนะครับอ่าเราจะเข้าไปในโหมดปกติ นะครับ การเปลี่ยนแปลงรถ หลังจากที่นำรถเข้ามาทำกับตอนนี้เนี่ยแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะฮะ
ก็ตอนออกตัวรู้สึกว่าไม่ค่อยช้าแล้วค่ะ
ไม่ค่อยช้าหมายความว่า
ก็คือตอนแรกที่มาคือมาด้วยอาการที่ว่า
ครับ
ออกตัวช้าพอเหยียบคันเร่งแล้ว
อืม
อ่า
รถไม่ออกตัว
รถไม่ออกตัวแต่เครื่องเร่ง
อ่า เครื่องเร่งรอบ
ใช่ค่ะ
นะครับ อาการนั้นยังมีอยู่ไหม
อ่า เมื่อกี้ที่ออกตัวมาก็ไม่มีค่ะ
อ่า ไม่มี
ใช่
ตอนเช้าออกตัวแบบนี้ไหม
ไม่ค่ะ
รอ
รอใช่ค่ะ
รอนานไหม
ก็คือโอ้ประมาณสองถึงสามวิได้อะค่ะ
อ๋อสองถึงสามวิเลย
กว่าจะออกตัวแล้วเหยียบคันเร่งได้ปกติอะค่ะ
เจ้าของรถเจ้าของรถละเอียดมากเลยฮะสองสามวินะครับรถถึงจะออกตัว
<chuckles>
ใจจะขาดเลยนะสองสามวิเนี่ย
จริงพี่มันก็ก็เห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงไงพี่เลยแบบเอามาทำดีกว่า
นะครับ อ่า คือ อ่าเนี่ยฮะคือการสังเกต นี่คือการสังเกตใช้รถแล้วใช้เขาได้ก็ต้องดูแลเขาได้สังเกตอาการของเขาด้วยว่าเขาเกิดปัญหาอะไรเราจะได้แก้ทันแก้ตรงจุดนะครับก็การซ่อมการดูแลก็จะน้อยลงไปด้วย นะครับ คันเร่งเบาขึ้นไหม
อ๋อ ก็เวลาเหยียบไม่มีแบบ เขาเรียกไงพี่
ไม่มีเสียงอื้ออึง
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนเร่งไปอย่างเดียวแต่รถไม่วิ่งอ่ะ
อืม นะครับ
เรียกศัพท์ไม่ค่อยถูกนะคะค่ะ
อ่าโอเค
ทาง
รถคันนี้ก็คือหลังจากที่ระบบเกียร์นะครับก็แช่กับน้ำมันเกียร์ที่เสื่อมคุณภาพนะครับเข้าปั๊มเลย
เข้าปั๊มเลยนะ
ครับที่เสื่อมคุณภาพมานานนะฮะตอนนี้เจอน้ำมันเกียร์ที่ถูกต้องแล้วก็เป็นน้ำมันเกียร์ที่สะอาดพร้อมกับระบบนะครับอาจจะมีการขยับของตัว อะไหล่ที่อยู่ภายในระบบเกียร์ นะครับก็ต้องรอในเรื่องของการฟื้นตัวของเรื่องโอริงต่างๆนะครับการส่งของท่อส่งน้ำมันในการฉีดเพื่อเปลี่ยนระบบเกียร์นะครับตรงนี้เนี่ยตอนนี้คือในมุมในมุมของของผมเองก็คือว่ารถเนี่ยดีขึ้นแล้วในระดับหนึ่งเลย
ค่ะ
นะครับระดับหนึ่งเลย
เดี๋ยว
นะครับต่อไปก็คือการฟื้นฟูนะครับไปก็ได้
เดี๋ยวหนูขอลองจอดหน่อย
อ๋อได้เลยนะครับ
อ่า ลองแบบ
อ่าทดสอบลองจอดนะครับ
ใช่
ดูซิอาการกระตุกมีไหม นะครับหลังจากที่เราจอดแล้วเราเข้าเกียร์ถอยหลัง เราจะไปกันได้ไหม
ค่ะ
<laughs> นะครับดูซิมีการกระตุกไหม เข้าแล้วเรียบร้อย นิ่มไหม
นิ่มค่ะ
ไม่รู้สึกเลย
ใช่
เนาะนิ่มแบบไม่รู้สึกอ่ะ อันนี้เราไม่อวยกันนะ
ใช่
ไม่อวยกันนะตามสเต็ป
เนี่ยปึ๊บ ออกเลย
ออกเลย
ใช่ค่ะ ปกติถ้าอย่างเงี้ย
ดึงเข้าดีปั๊บยกเบรกปั๊บรถไปเลย
อ่า ลดไปแต่ปกติจะ กระตุกสอง
ตึกตึก
ตึกตึกแล้วก็ค่อยออก
อ่า มีเสียงแบบแกรกแกรกบ้างบางครั้ง
อ่าไม่ไม่มีเสียงแก๊กอะค่ะ
อ่ายังไม่มีถึงเสียงนะครับตอนนี้ก็ฟื้นฟูมาแล้วคราวนี้ใช้งาน
ใช่
ใช้งานปกตินี่แหละนะครับแต่เดี๋ยวเกียร์จะนิ่มขึ้น จะเข้าง่ายขึ้นนะครับตอนนี้มันง่ายอยู่แล้วอีกต่อไปเดี๋ยวเปลี่ยนเกียร์แทบจะไม่รู้สึกเลย เพราะเกียร์ ซี วี ที เนี่ยคือระบบของเขาที่เขาออกแบบมาคือว่าเขาต้องการให้ระบบเนี่ยคือนิ่มที่สุด นะครับนิ่มที่สุดถ้าเจอน้ำมันที่มีคุณภาพน้ำมันเกียร์ที่ถูกต้องและมีคุณภาพนะครับผมจะเน้นเลยนะน้ำมันเกียร์ที่ถูกต้องและมีคุณภาพนะครับพร้อมกับสารเสริมประสิทธิภาพที่เราไปฟื้นฟูในเรื่องของระบบภายในเกียร์นะครับคราวนี้จะยืดอายุของเกียร์ได้อีกนานเลย นะครับ
อ่ะแล้วก็ถามนิดนึงค่ะว่าว่า
อืม
เราควรเปลี่ยนทุกกี่ปีดีคะ
น้ำมันเกียร์
ใช่
น้ำมันเกียร์เปลี่ยนทุก สามหมื่น กิโลไม่เกิน สี่หมื่น เท่านั้น
ค่ะ
นะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนทุกกี่หมื่นโลครับ
หมื่นค่ะ
เมื่อวานเราคุยกันว่าไง น้ำมันเครื่องเปลี่ยนปีละครั้งครับ
ปีละครั้ง
เปลี่ยนปีละครั้ง
โอ้
นะครับทั้งปีเลยวิ่งกี่พันโลฮะ
ไม่ถึงหมื่นค่ะวิ่ง
ไม่ถึงหมื่น
ใช่ค่ะ
จากบ้านไปทำงานห้ากิโล
ใช่ค่ะ
นะครับก็โอเคครับปีหนึ่งเปลี่ยนสักทีนึงก็ดีเหมือนกัน นะครับแปลว่าน้ำมันเกียร์นี่สองปีเปลี่ยนครั้งเลยเนี่ย นะฮะก็ดูครับดูจากความจำเป็นของเราก่อน นะครับขอให้รถออกมาใช้งานได้นะครับขับพาคุณพ่อไปเที่ยวได้ นะผมว่าคุ้มแล้ว นะครับคุ้มแล้วได้รถ สมรรถนะของรถกลับคืนมานะครับระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์ระบบเกียร์สมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราดูแลเพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายลูกค้าได้มากที่สุด นะครับสารเสริมประสิทธิภาพจะอยู่ในระบบ สามหมื่น กิโล นะครับตอนนี้วิ่งแบบ เลื่อนๆเลยหนึ่งร้อยยี่สิบมาไวมากเลยนะ ขับกันแบบเพลินๆเลยเนี่ย
ใช่ค่ะขับมันแบบนิ่มๆเลย
นะครับ ผิดหวังไหมฮะ จากการดู
ไม่
YouTube มาหลายๆคลิปแล้วก็มานั่งรอรถตัวเองที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ไม่ผิดหวังค่ะ
ไม่ผิดหวัง
อ่ะใช่ค่ะเอาเป็นว่าแบบไม่ผิดหวังเลย
ครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราควรต้องพัฒนาอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ เอาเอาเอาบอกเลยบอกได้เลย
อะอะไรนะคะขอ
อ่า อยากให้เราพัฒนาอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
อ๋อก็ ที่บริการนี่ก็ดีแล้วค่ะขอให้คงอยู่แบบนี้ดีกว่าค่ะ
ครับ อืม
รับรับรถลูกค้าไว้แบบว่าคิดว่าเหมือนว่าเป็นรถเราคันหนึ่ง
นั่นแหละครับ
ใช่
นั่นคือสิ่งที่ เราเป็นกันอยู่นะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งรักรถเหมือนที่ท่านรักครับ
ใช่
นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์นะครับ ที่เราต้องยึดถือแล้วก็ยึดมั่นนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเราเป็นเจ้าของรถเองเราก็ไม่อยากจ่ายตังค์แพงๆ
ใช่
และถ้ารถไม่จบด้วยนี่มันโอ้โหแสนสาหัสนะฮะ เราก็อ่ะโอเคนะครับ อาจารย์ใหญ่เองนะครับ ทางผู้บริหารนะครับ คุณเอกคุณโอคุณก๊อฟนะครับ ก็ตั้งปณิธานนะครับ รับปณิธานจากอาจารย์ใหญ่มาก็ส่งต่อนะครับ ก็การดูแลรถนะครับ ก็คือต้องจบต้องเสร็จประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับนำรถกลับไปใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เดินทางมาไกลมากนะครับ จากท่าตะโกนะครับ กิโลฮะ
ประมาณสี่สิบกิโล
สี่สิบกิโลนะครับ ลูกค้ามาใกล้ๆครับพันกว่าโลนะอันนี้ลูกค้ามาไกลฮะ
<laughs> อันนี้มาไกลค่ะสี่สิบโล
สี่สิบโล นะครับ ก็รถมีปัญหาอะไรก็กลับมาดูแลนะครับ มีปัญหาอะไรก็สามารถโทรปรึกษาสใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ นะครับ หรือว่ามีรถเพื่อนๆนะครับ เกิดปัญหาก็สามารถให้เขาโทรมาสอบถามมาคุยอาการกันได้นะครับเรามีทีมที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลรถยนต์อยู่แล้วนะครับ
ได้
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่ตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe สใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel นะครับ ผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพนะครับของใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็สามารถเข้าไปที่ ไลน์ แอดได้นะครับ อยากพูดคุยกับอาจารย์ใหญ่นะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ Facebook นะครับธงชัยเจริญสุข หรือเพจสใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับ ก็หลายช่องทางทีเดียวนะครับสำหรับการเข้าถึงใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งรักรถเหมือนที่ท่านรักนะครับ ที่ไหนไม่จบใหญ่ยนต์จบให้ครับ วันนี้ Honda City zx จบแบบยิ้มยิ้มกลับบ้านครับ